สวัสดีค่ะ วันนี้จะรีวิวการเดินทางเข้าประเทศเกาหลีใต้ให้ชมนะคะ พอเดินทางไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิก็ไปเช็คเที่ยวบินขาออกค่ะ ตามสายการบินที่เราจองค่ะ จะมีขึ้นโชว์อยู่ค่ะ เราจะเช็คดูว่าต้นทางและปลายทางที่เราบินเวลาไหนอะค่ะ ตามสายการบินที่เราจองแล้วก็ดูตรงจุดช่องสีฟ้านะคะ ว่าเราต้องไปเช็คอินตรงจุดไหนนะคะ ช่องสีฟ้าค่ะ ช่องเล็กๆสีฟ้า นี่ค่ะ จะเป็นช่องภาษาอังกฤษบอกว่าเราต้องไปเช็คอินตรงจุดไหนเนี่ยค่ะ ป้ายสีเหลืองๆที่มีภาษาอังกฤษข้างบนนะคะ คือจุดที่เราจะต้องไปเช็คอินตามสายการบินของเราค่ะ สำหรับผู้ที่เดินทางไปต่างประเทศไม่มีซิมต่างประเทศใช้ขอแนะนำให้ใช้ซิม ทู ไฟ นะคะ จะใช้ Wi-Fi ได้ประมาณ สิบ วันค่ะ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ เปิดรูมมิ่งได้ทั่วประเทศค่ะ ใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดเช็คอิน เช็คตั๋วเครื่องบินแล้วก็ชั่งน้ำหนักกระเป๋าค่ะ ด่านนี้จะเป็นด่านตรวจเอกสารทั้งนั้นเลยค่ะ เอกสารที่เราต้องเตรียมมีการตรวจเอกสารเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนค่ะ พอตรวจเอกสารเสร็จเราก็ไปตรวจสัมภาระติดตัวก่อนขึ้นเครื่องค่ะ จะมีการสแกนสัมภาระ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดตรวจพาสปอร์ตขาออกค่ะ มีการตรวจเอกสารอีกรอบค่ะ มีการปั๊มลายนิ้วมือก่อนที่จะขาออกค่ะ หลังจากตรวจพาสปอร์ตเสร็จเราก็เดินออกมาเลยค่ะ เดินตามเข้าไปค่ะ ไปหาสายการบินตาม gate หมายเลขของตั๋วเครื่องบินนะคะ ก็จะมีผู้โดยสารนั่งรอแต่ละจุดๆนะคะ ของเราดูที่ตั๋วค่ะว่าเราต้องไปรอที่จุดไหน อย่างของพี่ อี หก ค่ะ ตรงนี้คือ อี สี่ ค่ะ ต้องไปต่ออีกค่ะ ดูที่ตั๋วค่ะ ตั๋วระบุไว้ว่าเราต้องไปรอตรงจุดไหน นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ จุด อี หก ค่ะ เราก็รอตรงจุดนี้ค่ะ พอถึงเวลาก็เจ้าหน้าที่ก็จะเรียกขึ้นเครื่องค่ะ เดินหาที่นั่งตามที่ระบุตามตั๋วค่ะ ก็พอดีตรงจุดเช็คอินขอที่นั่งตรงหน้าต่างก็เลยได้ที่นั่งตรงหน้าต่างค่ะ ก็เดินหาตามหมายเลขที่เราระบุไว้ตามตั๋วค่ะ นั่งตามที่นั่งค่ะ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้า ชั่วโมงกว่าค่ะ ถึงประเทศเกาหลีก็แปดโมงครึ่งค่ะ เป็นเวลาเช้าพอดีค่ะ ประเทศเกาหลีจะไวกว่าประเทศไทย สอง ชั่วโมงค่ะ ก็ออกเดินทางจากประเทศไทยก็ประมาณเที่ยงคืนค่ะ ถึงประเทศเกาหลีก็แปดโมงเช้าค่ะ แปดโมงครึ่ง ค่ะ พอเราลงจากเครื่องนะคะ ด่านแรกที่เราต้องเจอคือด่านตรวจเอกสารเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนค่ะ เราต้องเตรียมเอกสารให้พร้อมนะคะ ว่าเราฉีดวัคซีนอะไรมาบ้าง เจ้าหน้าที่จะขอตรวจดูค่ะ แล้วก็ถ้าเราฉีดวัคซีนครบโดสเราก็ไม่ต้องกักตัวค่ะ แล้วก็มีการกรอกเอกสารนะคะ เจ้าหน้าที่ตอนที่อยู่บนเครื่องบิน เจ้าหน้าที่จะแจกเอกสารให้เรากรอกค่ะ ว่าว่าเรามาเที่ยวบินอะไรแล้วก็ต้องไปพักที่ไหนค่ะ กรอกเอกสารให้เรียบร้อยค่ะ พอผ่านจากจุดนี้ไปก็จะเป็นจุดด่านตมขาเข้าค่ะ แล้วก็เตรียมเอกสารเกี่ยวกับวีซ่าและเอกสารผู้เชิญทางด้านเกาหลีค่ะ
เอกสาร
เตรียมให้พร้อมนะคะ ถ้าเราผ่านจุดตรงนี้ไปก็เราก็ผ่านค่ะ แล้วก็ไปรับกระเป๋าค่ะ แต่ตรงจุดนี้นะคะ
ไม่
จุดที่ไปรับกระเป๋านะคะ ถ้าเรานำอะไรที่ว่าสิ่งต้องห้ามมาเราจะโดนล็อกกระเป๋าค่ะ แล้วก็โดนตรวจกระเป๋าด้วยค่ะ นี่พามะม่วงไปค่ะ
망고 안 돼 요 신랑
เลยโดนยึดหมดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นผลไม้ที่ห้ามนำเข้าค่ะ ก็เลยถูกยึดหมดเลยค่ะ พาไปประมาณ สามกิโลค่ะ ก็ออกจากสนามบินก็ไปรถไฟฟ้าต่อค่ะ จะไปที่เมืองโซลค่ะ จะมีรถไฟฟ้าค่ะ มองหาป้ายรถไฟค่ะ แล้วก็ลงบันไดเลื่อนลงไป ถ้าไปรถไฟฟ้าต้องมีบัตรนี้นะคะ มีตู้ให้หยอดค่ะ ประมาณ ห้าพัน กว่าวอนค่ะ ต้องใช้บัตรสแกนค่ะ ถึงจะเข้าไปได้ ทั้งขาเข้าขาออกค่ะ ต้องใช้บัตรสแกนค่ะ ค่ะ แล้วก็รอรถไฟฟ้ามาค่ะ ก็ใช้เวลาเดินทางจากสนามบินอินชอนไปโซลก็ประมาณ สี่สิบ สี่สิบ นาทีค่ะ สี่สิบห้าสิบ นาทีค่ะ สะดวกค่ะ กว้างขวางค่ะ ผู้โดยสารไม่ค่อยมี ค่าโดยสารก็ประมาณ ห้าพัน กว่าวอนค่ะ ถ้านั่งแท็กซี่ก็แพงค่ะ ไปรถไฟจะประหยัดกว่าค่ะ
이번 역은 영종, 영종역입니다. 내리시
ค่ะพอไปถึงสถานีโซลก็สแกนบัตรขาออกค่ะ แล้วก็มองหาป้ายไปต่อรถ รถไฟ เค ที เอ็กซ์ ค่ะ จะมีลูกศรบอกค่ะ ขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปอีกค่ะ ค่ะ พอมาถึงสถานีก็ไปที่จำหน่ายตั๋วค่ะ ไปสอบถามเวลาที่จะเดินทางไปสถานีควังจูค่ะ ก็ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ค่ะ ก็พอดีไปได้ทันเวลาค่ะ เพราะอีก อีกไม่กี่นาทีรถก็จะออกค่ะ ได้เที่ยวเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ ค่าโดยสารก็ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน วอนค่ะ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทค่ะ ค่ะ พอได้ตั๋วก็รีบไปรอที่ชานชาลาเลยนะคะ เกือบหลงเวลาค่ะ เพราะว่าใส่นาฬิกาเวลาไทยตอนนี้ สิบโมงยี่สิบ ค่ะ ที่เกาหลี สิบสองนาฬิกายี่สิบ แล้วค่ะ จะไวกว่าประเทศไทย สองชั่วโมงค่ะ เกือบตกรถเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นรถ รถ เค ที เอ็กซ์ ค่ะ รถด่วนค่ะ ก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณ สองชั่วโมงค่ะ จากสถานีโซลไปสถานีเมืองควังจูค่ะ ก็ไปรอตามชานชาลาที่มีระบุไว้ในตั๋วนะคะ ว่าเราจะไปรอตรงตู้ขบวนไหนค่ะ เพราะว่าเราจะเวลาที่รถไฟมาจอดเราก็ขึ้นตู้นั้นพอดีค่ะ เราไม่ต้องเดินไกลค่ะ ค่ะ พอรถไฟมาเทียบเราก็ขึ้นรถไฟเลยค่ะ ก็จะมีตามตู้ระบุตู้ที่เราอยู่ในตั๋วนะคะ แล้วก็มีช่องเก็บกระเป๋าค่ะ นี่ค่ะ เราไม่ต้องลากเข้าไปนะคะ จะมีช่องไว้กระเป๋าค่ะ สำหรับไว้กระเป๋าเดินทางค่ะ แล้วเราก็ไปเดินหาที่นั่งนะคะ ตามระบุในตั๋วค่ะ นั่งตามที่นั่งที่ระบุไว้ในตั๋วนะคะ ส่วนมากแล้วเวลาที่ระบุในตั๋ว เวลาออกและเวลาถึง เวลาจะเป๊ะค่ะ ระบุว่าถึงเวลาเท่าไหร่แล้วก็ดูเวลาค่ะ ส่วนมากจะเป๊ะค่ะ ก็ไปถึงสถานีควังจูก็ต้องไปต่อสถานีย่อยอีกค่ะ ไปสถานีควังจูย่อยอีกค่ะ ค่ารถไฟก็พันกว่าวอนค่ะ สามสิบบาท ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ก็ไปรอขึ้นรถไฟค่ะ ที่ชานชาลา อันนี้เป็นรถไฟธรรมดาค่ะ ต่อที่สามแล้วค่ะ ต่อสุดท้ายแล้ว เป็นรถไฟธรรมดาค่ะ ผู้โดยสารไม่ค่อยมีค่ะ ว่างทั้งขบวนเลยค่ะ ก็นั่งประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ไปถึงสถานีย่อย ควังจูย่อยค่ะ ก็โอป้ามารับค่ะ ก็พูดให้โอป้าฟังว่าพามะม่วงมาถูกยึดหมดเลยค่ะ สามกิโล โอป้าเลยบอกว่าพามามากไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นสินค้าที่ต้องเสียภาษีค่ะ ห้ามนำเข้า โอป้าก็เลยอดกินมะม่วงจากไทยเลยค่ะ ก็ต้องไปตรวจโควิดแบบ พี ซี อาร์ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะเข้าพักค่ะ ถ้าผลตรวจออกมาพรุ่งนี้ไม่มีผลอะไรก็ไม่ต้องกักตัวค่ะ ก็เดินทางเข้าบ้านค่ะ หลังจากตรวจโควิดแล้ว ค่ะ วันนี้เดินทางมาถึงสนามบินก็ประมาณ แปดโมงครึ่ง แล้วก็เดินทางมาถึงบ้านก็ สี่โมงเย็นนะคะ ก็ถ้าเกิดโอป้าไปรับก็ต้องขับรถประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงค่ะ ไปกลับก็เหนื่อยค่ะ โอป้าก็เลยขับรถเข้าเมืองไม่ไหวค่ะ ต้องนั่งรถมาเองค่ะ มาถึงบ้านก็ สี่โมงเย็นนะคะ วันนี้ทั้งวันเลย ก็เดินทางมาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปจนจบคลิปนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ชีวิตต่างแดนดาวนี่โคเรียด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในประเทศเกาหลีใต้มาให้ชมค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ